โตค่าเข็มขัดด้วยนะโต
เรียบร้อยพี่ใหญ่ เฮ้ยตำรวจเกือบหลงเว้ย พวกนี้จะไปไหวกับพี่อูได้ไง บอไหวบอไหว พี่แม็กบอกกูปวดหูใช่ไหม เฮ้ย ทางซ้อมเว้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บ
รถมันแรงจังวะ
รถแรงจัดเลยพี่ เฮ้ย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 ล้อหลอกล้อหลอก ไม่ใช่สติปะเนี่ยอีกคันนึงอ่ะ มันยังไงไม่แบบกับพี่หรอก เฮ้ยพรฮับเป็นไงบ้าง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่
เย้เก้
คันอ่ะ
ไอพี่มันดักมันดัก ไปพี่ เอาเฮ้ยจะหลุดเลยเฮ้ยมันเห็น เฮ้ยพี่มันตามอยู่ เฮ้ยสวยดูลามาเฮาใส่อีกทีหนึ่งพี่ยายหลุดเลยเฮ้ย พี่นี่มันสุดจริง เอาเฮีย แม่งรู้มากรู้เยอะรู้จัด
ไม่หลุดพี่โตไม่หลุด
แม่งรู้เยอะ
มัน นี่ก็ไม่รุด
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะลากมันไปโซนคนรวยอ่ะ
เออเสียงแหบแล้วเองจัดเลย
คนรวย จะลากมันไปโซนคนรวย
โอเค เมื่อกี้กับหลุดพี่โอ้โห พี่เมื่อกี้เจอโค้งเซียน
ครูปลอมเสียงให้ป้าฟังหน่อยสิลูก
เฮ้ยพี่โคตรน่ากลัวเลยพี่ขับรถอะไรมาเนี่ย พี่เอทางนิดเดียวเอง
ว่าไงนะ
เฮ้ยหลุดเว้ยเจอพี่แม็ก
ปลอมเสียงให้ป้าฟังหน่อยเร็ว
ว้ายหลุดเว้ย เจอพี่แม็กกู
มันตามมาสองคันแล้ว
เฮ้ยพี่หลุดนะเว้ย พี่มากับพี่แม็กก็หลุดเลย
ไม่ดีนะที่กูตัดสินใจไม่แบ่งให้มันหมดอ่ะ
ที่ทางเข้าวอครับแบงค์เรียก
ของโอเคอ๋อไม่ถึงใช่ไหม
เงินอ่ะ
แอบเนี่ยพี่
ไม่ไม่พี่ให้มันประมาณ
ครึ่งหนึ่งเหรอ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่
เอาแล้วถ้ามันเกมอ่ะมันจะแบบเอ้ยเอ็งมากับเพื่อนเองเอ็งต้องรู้ดิว่าเพื่อนเองเป็นใครอย่างเงี้ย
ก็ปล่อยมัน
ซ่อมรถนะพี่
ใช่มันยังไงมันก็ต้อง